สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนา จะได้มาเล่าถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ ฉัตรขอหยิบภาพการโคจรของดวงดาวในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นมาพูดค่ะ นั่นก็คือที่ราศีเมษจะมีดาวพฤหัสหมายเลขห้า และพระราหูหมายเลขแปดสถิตอยู่นะคะ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชค และพระราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ราศีพฤษภมีดาวมฤตยูหมายเลขศูนย์สถิตอยู่ค่ะ ส่วนราศีกรกฎโอ้มีดาวสถิตกันอยู่สี่ดวงเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพุธ และก็ดาวเกตค่ะ ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายมาจากราศีเมถุนค่ะ พอมาอยู่ที่ราศีกรกฎก็ทำให้ได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ แล้วก็ดาวเกตค่ะ ดาวเกตโคจรยกย้ายมาจากราศีสิงห์ค่ะ ส่วนดาวจันทร์ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า กรกฎาคม ดาวจันทร์อยู่ที่ราศีกรกฎค่ะ หลังจากนั้นดาวจันทร์ก็จะโคจรเคลื่อนย้ายไปอยู่ณราศีสิงห์ไปอยู่ราศีกันย์ คือดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วค่ะ มีอัตราการโคจรเฉลี่ย สองวันครึ่งต่อหนึ่งราศี มาดูราศีสิงห์นะคะ ที่ราศีสิงห์มีดาวอังคารหมายเลขสามและดาวศุกร์หมายเลขหกสถิตอยู่ค่ะ ส่วนราศีกุมก็จะมีดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดสถิตอยู่นะคะ จากนั้นเรามาดูภาพการโคจรของดวงดาวในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เราจะเห็นว่าดาวพุธหมายเลขสี่ได้โคจรยกย้ายจากราศีกรกฎมาอยู่ณราศีสิงห์แล้วนะคะ ซึ่งการที่ดาวพุธมาอยู่ที่ราศีสิงห์ส่งผลให้ดาวพุธได้ทั้งตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักรค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ การที่ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตณเรือนลาภะของท่าน สิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือ ท่านจะมีเพื่อนฝูงหรือมีที่ปรึกษาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนจากภาครัฐหรือจากคนที่ทำงานในองค์กรระดับใหญ่ค่ะ นอกจากนี้บุคคลที่เป็นเพศชายจะนำพาความสำเร็จมาให้กับท่านนะคะ แต่เคล็ดลับสำคัญก็คือว่าท่านอย่าโลภมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าคิดมีลาภนะคะ หรือถ้าโลภนะคะ จะไม่ได้ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ และการที่ดาวเกตหมายเลขเก้าโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตณเรือนลาภะของท่าน สิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์คือ ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของรายได้ ซึ่งถึงแม้ว่าท่านจะต้องอยู่ห่างจากบ้านหรือห่างจากครอบครัว ท่านก็ยินดีค่ะ ขอให้ได้ประสบความสำเร็จตามที่ตนตั้งใจ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรยกย้ายเข้ามาสถิตณเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์ สิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้น มีทั้งเรื่อง work และเรื่องที่ไม่ work นะคะ ฉันขอพูดเรื่องที่ไม่ work ก่อนค่ะ เรื่องที่ไม่ work นั่นก็คือว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะคะ รวมทั้งมีเกณฑ์ที่จะมีความยุ่งยากในเรื่องที่เกี่ยวกับการพูดหรือว่าการเขียนต่างๆค่ะ ส่วนในเรื่องที่ work นะคะ นั่นก็คือว่าท่านจะประสบความสำเร็จในการศึกษาค้นคว้าต่างๆด้วยตัวท่านเองนะคะ ท่านจะต่อสู้กับความเอ่อไม่ดีนะคะ กับความชั่วร้ายอ่ะหรือว่าความไม่ยุติธรรม ความไม่ถูกต้องต่างๆนะคะ และท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรค เรื่องของเคมีภัณฑ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ที่เกิดกลางวัน คือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็นนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีความพึงพอใจที่จะทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่าออกไปอยู่หน้าเวทีค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ที่เกิดกลางคืน ท่านมีเกณฑ์จะได้ไปทำงานที่คนอื่นเขาทำเสียหายไว้ค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ชาวลัคนาราศีกันย์เลือกทำสิ่งใดก็ได้ประโยชน์ อุดมไปด้วยชื่อเสียง อุดมไปด้วยเกียรติยศค่ะ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองวันนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์น่าจะไม่ค่อยถูกใจนะคะ นั่นก็คือว่าทำอะไรก็มีแต่จะเสียนะคะ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์ ไม่ค่อยเกิดผลนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม โอ้ อันนี้ฉันว่า ท่านต้องชอบแน่ๆเลย นั่นก็คือว่า สาม วันนี้นะคะ ทำอะไรก็เกิดประโยชน์แก่ตัวท่านค่ะ ไม่ว่าจะชื่อเสียง ไม่ว่าจะเงินทองนะคะ และวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ ก็ยังดีอยู่ต่อค่ะ นั่นก็คือท่านจะได้โชคลาภนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงิน ทั้งในเรื่องของอาหารการกินนะคะ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กรกฎาคม ชาวลัคนาราศีกันย์ ท่านจะเก่งในเรื่องของการตลาดค่ะ ท่านจะได้ประโยชน์โชคลาภจากการเจรจาจากการติดต่อนะคะ และวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ท่านทำอะไรก็เป็นที่รักของผู้ใหญ่ค่ะ และมีเกณฑ์จะได้โชคลาภ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ดินรวมทั้งยวดยานพาหนะค่ะ ในเรื่องของการทำบุญเสริมดวง ในรอบนี้ฉัตรขอเชื้อเชิญให้ท่านทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอาทิตย์นะคะ ท่านสามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ แบบแรกนะคะ ถ้าหากว่าท่านเป็นสายสวดมนต์ เป็นสายนั่งสมาธินะคะ ท่านก็สวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลาสวดมนต์เวลานั่งสมาธิก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อันเป็นทิศที่เทวดาพระอาทิตย์ท่านสถิตอยู่นะคะ แบบที่สองค่ะ ถ้าท่านเป็นสายถวายข้าวของนะคะ ท่านก็เตรียมหลอดไฟจำนวนหกหลอดนะคะ รวมทั้งดอกไม้สีแดงจะเป็นจำนวนหกดอกหรือหกช่อก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับการถวายข้าวของนะคะ ในส่วนที่สามค่ะ ถ้าหากว่าท่านเป็นสายที่เอ่อถวายเงินนะคะ หรือว่าบริจาคทำบุญทำกุศลทำทานนะคะ ท่านก็ใช้เงินค่ะจำนวนหกบาทหรือหกสิบบาทหรือหกร้อยบาทในการทำบุญทำทานค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบขอบุญบารมีขององค์ศาลหลักเมืองและพระเทพารักษ์ทั้งห้า อำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีหลักในการคิด มีหลักในการดำเนินชีวิต และขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ